มาครับเพื่อนเรามาดูเบ้าขนมครกใหม่นะครับที่ลุงตู่เผาเมื่อวานครับเผาเสร็จแล้วนะครับดูนะเผาด้วยกากมะพร้าวนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เย็นนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไปทิ้งนะครับ เพื่อนเราดูกันนะตอนไปทิ้ง นี่นะครับ หลังจากที่เผาเสร็จนะครับ เราก็จะมาทิ้งนะดูนะแบบนี้ครับทิ้งไปเลยครับนี่ครับ นี่นะ เห็นไหมครับ นี่มือครับอ่ะนี่ครับเมื่อเอามะพร้าวเราทิ้งไปหมดครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับดูนะเห็นไหม นี่ครับแบบนี้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีล้างกันเนาะ อ่านี่นะครับก็เป็นเบ้าหมูครับที่เราเผาเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็เอากากมะพร้าวที่ไหม้ดำหมดแล้วไปทิ้งครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนล้างนะครับเห็นครับเป็นแบบนี้เราต้องล้างทำความสะอาดครับ วิธีล้างนะครับนี่นะครับ ให้เราใช้นี่ครับฝอยขัดหม้อแบบนี้ครับเห็นครับเห็นไหม แบบนี้นะ แล้วก็น้ำเปล่าธรรมดาพอครับน้ำเปล่าธรรมดาพอนะอะไรไม่ต้องนะครับ เพราะต้องเพราะเราต้องล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนที่เราจะไปใช้งานนะครับ เพราะว่ามีมะพร้าวติดอยู่นะครับ ถ้าไม่ล้างเนี่ย เราเปลือกแป้งไม่ได้นะครับ แป้งมันจะติดเบ้านะ เออติดขนมครกนะครับ นี่นะครับแบบนี้ครับ ยิงฝาเลยครับกล้องกล้องทางกล้องกล้องกล้อง นี่ครับขัดทุแบบนี้นะอย่างนี้เลย นี่นะครับขัดอย่างนี้ทุบทุบแบบนี้ครับขัดให้เกลี้ยงนะครับแบบนี้ ดูนะครับดูนะ อ่าดูนะครับ นี่ครับขัดเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม อ่า อ่านี่ครับดูนะครับเบ้าขนมครกครับที่เราเผาเสร็จและล้างทำความสะอาดเสร็จครับแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะเงาแบบนี้เห็นไหม และสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือ เราต้องรีบเช็ดให้แห้งนะครับเช็ดให้ทันที ด้วยกระทู้นะครับ หรือผ้านะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้แห้งเองนะครับเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้แห้งเองหรือตากลมตากแดดเนี่ยสนิมจะขึ้นนะครับพอเบ้าใหม่นะครับ ที่เราเผามาและล้างทำความ และล้างทำความสะอาดครับสนิมจะขึ้นนะครับ เราต้องรีบเช็ดให้แห้งทันทีนะครับ แบบนี้ด้วยกระดาษทิชชู่หรือจะเป็นผ้าก็ได้นะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับเช็ดแห้งๆครับเช็ดทั่วๆครับทุกหลุมครับหลุมนะครับเช็ดทั่วๆอย่างนี้เลย พอเสร็จแล้วนะครับ พอเช็ดแห้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องรีบ นี่ครับทาด้วยน้ำมันพืชนะครับ ทาทันทีนะครับ อย่ารอช้านะครับ ไม่งั้นสนิมจะขึ้นนะครับ เพื่อนเมื่อถ้าหากว่าสนิมขึ้นเนี่ยเราจะเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีสนิมนะ นี่ครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับ เช็ดให้แห้งทาน้ำมันพืชทันทีนะครับ ถ้ายังไม่ใช้อะไรนะครับ เช็ดไว้ก่อนเลย นี่ครับทาให้ทั่วนะครับ ทาข้างหน้าเบ้าให้ทั่วนะครับทุกหลุมแบบนี้เลย โอเคครับทีนี้ก็เสร็จสิ้นครับเบ้าของพวกเราก็พร้อมใช้งานครับเพื่อนๆนี่นะคะใครสนใจนะครับ ทักมานะครับหนูก็มีเบ้าขายนะครับ มีเบ้าแบบเผาพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสนใจทักมานะครับ ไว้เจอกันนะครับ